ป๊อบ ปองกูลเปิดใจ ทำไมยกเลิกงานแต่งรอบสองทั้งที่วางแผนไว้แล้ว ฟังเหตุผลสุดลึกซึ้งจากปากเจ้าตัว พร้อมเผยมุมมองใหม่เกี่ยวกับความรักและชีวิตคู่ ป๊อบ ปองกูลนักร้องเสียงอบอุ่น ผู้มีผลงานโดดเด่น และเป็นที่รักของแฟนเพลง ออกมาเปิดใจผ่านช่อง YouTube ของตัวเอง ในรายการ1/365 ประกาศ ยกเลิกแต่งงานรอบสอง สัตว์ประหลาดใต้ฝ้า และมรณานุสติ โดยพูดถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต นั่นคือการล้มเลิกงานแต่งงานรอบสอง กับภรรยาสาวอาจารย์ปลาวราสินี ทั้งที่เคยมีแพลนไว้ว่าอยากจัดพิธีแต่งงานอีกครั้ง ในโอกาสครบรอบ 5 ปีของชีวิตคู่ แต่สุดท้ายหลังจากผ่านการพูดคุยและตกผลึกทางความคิดเขา และภรรยาก็ได้ข้อสรุปร่วมกันว่า การแต่งงานอาจไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับพวกเขา ในคลิปดังกล่าว ป๊อบ ปองกูลได้เล่าถึงคลิปการเดินทางไปยุโรปกับภรรยา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทั้งคู่มีความสุขอย่างมาก เพราะไม่ได้มีโอกาสเดินทางไปไหนกันแค่สองคนมานานแล้ว แต่หลังจากกลับมาเมืองไทย ก็พบว่ามีการนำชื่อและภาพของเขาไปเชื่อมโยงกับเรื่องราวในอดีต ที่เคยเป็นข่าวใหญ่เมื่อหลายปีก่อน ซึ่งเขายอมรับว่าแม้จะเป็นเรื่องราวที่ผ่านไปแล้ว และเขาเองก็ได้แก้ไขทุกอย่างไปเรียบร้อย แต่ก็ยังคงถูกกล่าวถึงและถูกตัดสินจากคนบางกลุ่มอยู่เสมอ ป๊อบ ปองกูลได้กล่าวในคลิปว่า ในวันที่มีพายุ มีวิบากกรรมอะไรที่เกิดขึ้น คนที่อยู่บนเรือลำเดียวกับเราก็คือครอบครัว คนที่อยู่ใกล้ชิดจริงๆ บางทีการแต่งงานมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นขนาดนั้น คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองที่เปลี่ยนไปของเขา ที่มีต่อความรักและชีวิตคู่ ซึ่งเขามองว่าแก่นแท้ของการใช้ชีวิตร่วมกันไม่ได้อยู่ที่พิธีแต่งงาน แต่อยู่ที่ความเข้าใจและการดูแลกันไปจนวันสุดท้าย เขายังเล่าต่อว่า หลังจากที่พิจารณาอย่างถี่ถ้วน และพูดคุยกับอาจารย์ปลาวราสินีทั้งคู่ก็เห็นตรงกันว่า ไม่มีคำมั่นสัญญาอะไรที่วิเศษ เราแค่รู้สึกว่าเราจะดูแลกันไป ตราบที่เรามีลมหายใจสุดท้ายซึ่งกันและกัน ทำให้พวกเขาตัดสินใจยกเลิกงานแต่งรอบสองไปโดยปริยาย เพราะสำหรับพวกเขาแล้ว การใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขนั้นมีค่ามากกว่า การมีพิธีแต่งงานที่เป็นเพียงสัญลักษณ์ หลังจากคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็เกิดกระแสพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ โดยมีทั้งคนที่เข้าใจและให้กำลังใจ แต่ก็ยังมีบางคนที่ใช้โอกาสนี้ ในการขุดคุยเรื่องราวในอดีตของเขาขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งป๊อบ ปองกูลก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยเผยถึงความรู้สึกที่ต้องเผชิญกับกระแสบูลลี่ และคำวิพากษ์วิจารณ์ที่เจ็บปวดมาโดยตลอด ผมหมดหวังกับการเข้าหาชาวเน็ตมานานแล้ว ผมมีรูปร่างหน้าตาที่คนพร้อมจะบูลลี่ยังไงก็ได้ สุดท้ายผมมีเรื่องให้เขาด่าได้เต็มไปหมด ซึ่งจริงๆมันไม่สนุกหรอกที่ต้องออกมาเป็นเป้าให้คนด่า เขายอมรับว่าแม้จะพยายามเข้มแข็ง และทำใจให้ไม่รู้สึกกับคำพูดเหล่านั้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการถูกบูลลี่ซ้ำๆมาตลอดหลายปี ได้ทำให้ความเชื่อมั่นในเพื่อนมนุษย์ของเขาลดลง โดยเฉพาะการที่บางคนมองว่าเขาสามารถถูกล้อเลียน หรือวิพากษ์วิจารณ์ได้ทุกเรื่องเพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอก เวลาใครที่ไม่รู้จักผม พยายามเข้ามาคุย ผมจะมีกรอบป้องกันตัวเองขึ้นมาเสมอ เพราะการที่ทุกคนรู้สึกว่าไอ้อ้วนไอ้ดำ คนนี้มันด่าได้ทุกบริบท มันทำให้ผมกลัวการที่เจอคนที่เราไม่คุ้นเคย คนไทยเราถูกสอนให้ยอมรับในสิ่งที่เป็น มึงถูกบูลลี่เพราะมึงอ้วนไง มึงดำไง แม้จะเจอแรงกดดันจากสังคมมาโดยตลอด แต่ป๊อบ ปองกูลก็ยืนยันว่าเขายังคงมีความสุขกับชีวิตของตัวเอง และไม่ปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมาทำลายคุณค่าในตัวเอง ผมไม่มีทางเปลี่ยนความคิดที่สังคมมีต่อผมได้ แต่สังคมก็ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดที่ผมมีต่อตัวเองได้เช่นกัน ผมโคตรรักตัวเองในวันนี้เลย ผมโคตรมีความสุขในตัวเอง ผมโคตรชอบสิ่งรอบข้างของผมตอนนี้เลย ให้ตายเถอะ โพสต์ของเขาได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามจากแฟนคลับ และชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจ โดยหลายคนมองว่าเขาเป็นตัวอย่างของคนที่กล้าหาญ และจริงใจกับความรู้สึกของตัวเอง เป็นกำลังใจให้นะพี่ป๊อบ คนที่รักพี่มีอยู่มาก อย่าปล่อยให้เสียงลบๆมาทำให้หมดพลังใจ เข้าใจพี่ป๊อบมากๆ ชีวิตคู่สำคัญที่ใจไม่ใช่พิธีการ พี่ป๊อบเป็นคนที่คิดลึกซึ้งมาก ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่เลือกนะคะ แม้ว่าจะมีกระแสดราม่าเกิดขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับว่าการเปิดใจของป๊อบ ปองกูลครั้งนี้ เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่สะท้อนถึงความเข้าใจในความรักและชีวิตคู่ ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพิธีการทางสังคม หรือการได้รับการยอมรับจากคนภายนอก แต่อยู่ที่ความสุขของคนสองคน ที่เลือกจะเดินไปด้วยกันจนถึงวันสุดท้ายมากกว่า